ตอบปัญหาสำหรับผู้ปฏิบัติ นะที่ว่า เวลาปฏิบัติแล้วชอบติดคำบริกรรมหรือต้องการดูลมหายใจเฉยๆนะก็คงจะเคยใช้คำบริกรรมมานั่นแหละ อย่างบางท่านก็สมมติว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทออกโธไปเรื่อยๆอย่างนี้ นะแต่พอจะมาเปลี่ยนเป็นดูลมหายใจเฉยๆเนี่ยบางทีมันก็เผลอไปพุทโธ นะเพราะว่า ให้เราเคยทำอย่างนั้นเหมือนกับว่าการปฏิบัติแบบยุบหนอพองหนอนะเหมือนกันก็มีคำบริกรรมหรือสัมมาอรหังดูองค์พระดูดวงแก้วแล้วก็ภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหัง อันนี้ตามหลักของครูบาอาจารย์ต่างๆที่ท่านสอนเอาไว้นี่ก็เพื่อต้องการกำชับ จิตใจที่ไม่มีพลังที่ว่าควบคุมไม่ค่อยได้ถ้าใช้ ไอ้สิ่งที่เป็นการภาวนาคือทำสติให้ต่อเนื่องเนี่ยในอย่างเดียวเนี่ยมันจะเอาไม่อยู่ นะเลยกันจำเป็นอย่างเช่นดูดวงแก้วที่ศูนย์กลางกายหรือทำจิตหยุดที่ศูนย์กลางกายพร้อมบริกรรมคำว่าสัมมาอรหังไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะหรือว่า ในการเคลื่อนไหวกายเนี่ยอย่างเช่น ยกส้นหนอยกหนอย่างหนอเสือกหนอวางหนอกดหนออะไรอย่างเงี้ย เพื่อเป็นการที่เรียกว่าสำรวมสติ นะให้หนักแน่นขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง หรือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ย นะเป็นการที่เรียกว่ากำชับสติของเราให้หนักแน่นขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ผลของพวกนี้ก็คือว่าทำให้สติ มันหนักแน่น มากขึ้น นะมันทำให้เกิดอำนาจสมาธิผลที่ปรากฏขึ้นมาส่วนมากอะ น่าจะเอาจิตอยู่แต่ว่าพอมันดับไปมันก็ดับขั้นสมาธิคือดับแบบ สมาธิมากก็คือกดข่ม อันนี้ก็แล้วแต่เราจะฝึกนะแต่ในมหาสติปัฏฐานสูตรแล้วพระพุทธเจ้าสอนให้อย่างเช่นอานาปานุสติบัพพะเนี่ยให้ดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก จะเข้ายาวออกยาวเข้าสั้นออกสั้น นะเข้ายาวเข้าละเอียดออกยาวออกละเอียดอะไรก็ช่าง นะเรามีหน้าที่ดูลมหายใจนี่อย่างเดียว นะส่วนของข้าพเจ้าเนี่ยที่เคยปฏิบัติมาก็เคยปฏิบัติทั้งดูลมหายใจ การดูลมหายใจเนี่ยถ้าเราสติของเรา น้อยเวลาเข้าสู่ส่วนละเอียดเนี่ยมันมักจะเหมือนกายแยกออกมาเดินเล่นมั่งอะไรแต่มีอะไรเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่ทางที่ถูกต้อง นะ เพราะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าให้เห็นกายในกายให้เห็นภายในก็เลยตอนหลังนี่มาเจริญสติปัฏฐานสี่แนวสัมปชัญญะบัพพะ ให้มีความรู้สึกในการคู่อวัยวะเข้าเหยียดอวัยวะออก ตอนหลังนี่ก็หลังจากที่ปฏิบัติจนรู้จักธรรมะแล้วเนี่ยก็ตัวเองก็ เอาของลมหายใจเนี่ยก็คือเวลาเข้าก็มีความรู้สึกที่เย็นๆออกก็มีความรู้สึกอุ่นๆที่ปลายจมูก นะเอาความรู้สึกเป็นอารมณ์เหมือนกับสัมปชัญญะบัพพะแต่ก็ใช้หลักการผสมผสานส่วนของกายที่เป็นลมหายใจขึ้นมา เพราะนี้ การดูลมหายใจเนี่ยสำหรับตัวข้าพเจ้าเองถ้าเข้าพูดถ้าภาวนาปุ๊บจะปวดหัวเลย เพราะเราคงจะเคยทำมามากในอดีตพอ เราสร้างบารมีมามากคราวนี้ไม่หยุดแค่นี้พอเราจะเติมเข้าไปอีกมันเหมือนกับไปอัดเกินกำลัง พอเลิกภาวนาดูลมหายใจรู้สึกก็สบาย แต่ของท่านที่ถามมาเนี่ยพอดูลมหายใจแล้วมันมักภาวนาเข้าพุทออกโธเพราะว่า คงจะเคยทำมาเชี่ยวชาญชำนาญในทางนี้พอเราต้องการจะดูลมหายใจอย่างเดียวแล้วมันมักจะเผลอมีคำว่าพุทโธ แต่นี้ถ้าเราไม่ต้องการที่จะภาวนาคำว่าพุทโธแล้วเรากำหนดดูลมหายใจเฉยๆพอเราได้สติขึ้นมาว่าเผลอไปว่าเป็นมีพุทเข้าพุทออกโธเราก็ให้หยุดคำว่าพุทโธเสียแล้วเราก็ดูลมหายใจต่อไป พอทำไปเถอะทำไปนานๆนานๆประเดี๋ยวมันก็ หายไปเอง เพราะไอ้พุทโธเนี่ยที่เราเคยทำมามันก็เป็นส่วนของสัญญาคือความจำได้หมายรู้ เป็นความที่เรียกว่าเคยชิน มันก็ย่อมเผลอเป็นธรรมดา เพราะถ้าเราดูลมหายใจให้ชัดเจนปุ๊บเดี๋ยวมันก็ไอ้ส่วนที่เป็นสัญญาเนี่ยก็จะค่อยถูกลบถูกล้างไป มันต้องเข้าสู่ลมละเอียดพอเข้าสู่ลมละเอียดเราเห็นถึงจะเห็นการลบล้างอย่างแท้จริง นะเพราะว่ารูปดับรูปหยาบดับเนี่ยเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ก็ดับไปด้วยนะ ดับความยึดมั่นถือมั่นนะเข้าไปสู่ส่วนละเอียดพุทโธก็หายไป นี่เป็นธรรมดาแล้วแต่จะให้ชัดเจนอย่างข้าพเจ้าก็อธิบายแนวความรู้สึกหยาบหายไปพอเข้าสู่ความรู้สึกที่ละเอียดพุทโธอะไรตัวมีอะไรมันก็หายไป นะพวกนิวรณ์ห้าอะไรก็หายไป นะกลายเป็นเรื่องที่เรียกว่า เป็นความละเอียดที่ประณีต นะ